อืม ไปดูนะครับฮัลโหลคุณแม็กได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
โอเคเขา stream ละ แต่ว่าสำหรับคนดูอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ เพราะว่าคือการผ่านดิสมันไม่ได้ยินเสียงเหมือนในคอมนะ การคนดูอาจจะคิดว่าผมเล่นคนพูดคุยเดียว อย่างนี้นะครับ จะเปิดเพลง
อืมอืมไม่เป็นไรหรอก
วันนี้ก็มาเล่น RoV ข้ามปีกันนะครับ <laughs> ปลอบใจตัวเองเลย ก็ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไร นะ แต่อยาก stream ข้ามปีด้วยช่อง YouTube ช่องนี้นะ ก็ผ่านมาประมาณ สองสาม ปีแล้ว ช่องนี้ก็ไม่ได้ perfect เลิศเลออะไร แต่ก็มีคนดูติดตามผมเรื่อยๆ ก็ ขอบใจดูทุกคนมากๆเลยนะครับ ถึงจะมาติดตามแล้วก็หายกันไปก็ ไม่เป็นไรนะ ก็ <laughs> นั่นแหละซาบซึ้งใจมาก ทำมาตั้งหลายปี ทำมาตั้งสองปีได้ก็จะสี่ร้อย sub แล้ว ใกล้จะสี่ร้อย sub แล้ว ขอบใจทุกคนคนดูกันมาก คนที่ติดตามกันมากนะครับ ก็คือเริ่มตาจะไหล <laughs> ไปผมก็ มันจะเล่นคนเดียวนะ เอาไป ไปเล่นแรงเนาะ
อืมอืม เขาน่าจะได้ยินเสียงผมอยู่แล้วเพราะ
ก็
ลำโพงคุณ
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราให้หนึ่งขอตั้งค่าภาพเลย ไม่รู้ว่าเพลงที่ประกอบจะลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ <laughs> ซาบซึ้งว่ะ อ่า สูงก็แล้วกัน แพลตินัมหนึ่ง สามดาวนะคน <laughs> ก็จะว่ายังไงก็ไม่เป็นไร
ผมแพลทินัมสามอะ
อ่า ไม่ต่างกันเลยนะ ไปผมก็จะพาแรงเล่นประจำนะ แจกดาวข้ามปี ส่งท้ายปีเก่า <laughs> น้ำตาจะไหลกับคนดู <laughs> คนติดตามหรือผิดคนดูไม่มา ใครเชิญวะ คอมเมนเดอร์วีด้วย
เป็นไงบ้างนะผมโทรมันหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าไปโทรใหม่ไปนึง
อ่าโอเค อืม เดี๋ยวรอสักครู่ อ่า ถ้าได้เสียงภายนอกเขาอันนี้กัน
เนาะ
อ่า ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอเค ถ้าหากว่าได้ยินเสียงภายนอกเขา อ่า ร้องเพลงกันว่า ยิงพลุกันว่า กินเลี้ยงฉลองเฮฮากันบ้างก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ก็กินเลี้ยงปีใหม่กัน ผมก็ไม่อยากไปแบบไม่อยากเข้าดาวกับครอบครัว อยากเข้าดาวกับคนบางคน แต่ว่าเขาไม่ว่าง <laughs> เชี่ยเขาแย่เลยชีวิตนี้ไปคนแรกกดเลย
ก็หน่อยนะผมกำลังเข้าเกมมาอยู่
โอเค ทำไมมันหลุดอ่ะคน
ไม่รู้เหมือนกัน Discord
เด็ดก็ยังจะหลุดอะไรวะ
ไม่มันไม่ได้หลุดมันเด้ง
อ๋อ
มันไม่ใช่ว่ามันเด้งออก
อืม ต้อง ต้องใช้เวลาพักใหญ่เลยกว่าคนจะมาดู ผู้ติดตามผมเพิ่มขึ้น
ใช่
เรื่อยๆแต่ละวันผมก็ทิ้งเอา
ประมาณ เดือนที่แล้วผมเห็นประมาณสามร้อยสามสิบสี่คน ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยสามร้อยสี่สิบกว่าคนละ
อืมรู้สึกดีใจมาก
ผมเห็นขึ้นอยู่
ขนาดไม่ได้ลงคลิปเลย ก็โปรเจกต์การลงคลิปของผมก็เคยคิดไว้แล้วแหละว่าจะลงคลิปอะไร แต่ว่าสุดท้ายก็ลบไปอยู่ดี เพราะมันดูไม่ perfect มันดูไม่เก่ง มันดูกากเกินไปที่จะลงเลย ก็เลยต้องลบนะครับ
คุณอาราอาชีพ ตัวของตัวเองให้ดีที่สุด
<laughs> อุปกรณ์ใน อุปกรณ์ที่ใช้คลิปมันไม่เอื้ออำนวยครับก็จะมาแหลก
มัน
<laughs>
ไม่เป็นไรหรอก คุณทำคลิปก็ คุณทำได้ดีที่สุดของคุณแล้วอะ
นั่นแหละเอาวัตถุของคุณแหละ เฮ้ย มีคอมเมนต์ด้วยวะแต่มันไม่เด้ง
ดีที่สุดแล้ว
ไม่มีนะ เราเล่น ขอเล่นเมจแล้วกัน เพราะว่าขาดเมจพอดีเลย เอซี่แหละ มา ไหนๆก็จะได้สกินมา
ใช่ทางนี้
ขับซัพพอร์ตพอดีเลย ไม่เป็นไร เอา ริปเปิลจะแทงคุณก็ได้
สุดท้ายก็ขาด support
เอ้ย ขาดซัพพอร์ตดีกว่าคุณเอาซัพพอร์ตมาเลย เออมาดามก็ได้ไป หัวแรงนะ ไม่ต้องซีเรียสเวลาโดนลาดอะ ทีมแชทยังไม่มีใครมาเลย ก็ รอไปก่อน <laughs> ตอนนี้โชว์กากคิกซี่กัน อือหือ เอาแต่ยาแล้วอ่ะคุณแบบคุณเกลียดจังวะ ลุงชัย <laughs> เนี่ยต้องบอกชื่อด้วยเหรอลุงชัย เฮ้ยคุณแม็กเพิ่งสังเกต ฮัลโหล ฮัลโหลคุณแม็กได้ยินไหม ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย สุดยอดครับ ใบ ใบเม็ดเขียวครับ <laughs> สุดยอด สุดยอด รับเพิ่มเสียงในเกมก็แล้วกัน เผื่อไม่ได้ยินเสียงเพลง
To Arena of Valor. Prepare to engage.
ผมว่าจะไม่มีคนโทรมานะ
Sweeten things up with some Krixi dust.
มันตายยากโคตรน่าเกลียดเลย skill ไม่โคตรแรงอะ skill หนึ่งอะ
Keep off the grass.
เฮ้ยเหี้ย หลอด แรงไม่แรงก็ดูเอาเองนะครับแม่งโคตรแรงเลย
The forest guides me.
ริปเปอร์ไม่ไหวเนี่ย
Catch me if you can!
เราริปเปอร์โดนไล่วะ <laughs> อยากไปช่วยนะ ต้องทำทำความเร็วให้เราดีก่อน
Missing in Slayer Lane.
ไอ้ด้วง
The forest guides me.
First blood! Retreat!
วันนี้ไม่น่ารอดวะ ยกเพื่อนกัน ต่อไปเพื่อนไปเล่นไป
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โดนเลยครับเพราะเดี๋ยวพูดสอง ต้องหมอกสองเมา <laughs> สองสองเมาคือ อะไรวะ
Sweeten things up with some Krixi dust.
An enemy has been defeated.
อืม ดีมากครับปอดัมสวยมาก
The forest guides me.
กำลังมาช่วย
I'm coming to help.
ใจเย็นใจเย็นๆนะเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งตายนะ
An ally has been defeated.
This'll sting!
You have defeated an enemy.
โดนด้วยยัด
Kratos has been defeated.
ผีเสื้อโดนด้วยนึกว่าจะว่าวแล้ว
Ultimate!
No bleeding on my flowers!
Onslaught!
สวย
An ally has been ally has been defeated. Double kill!
The forest guides me. Hey, keep off the grass!
ก็จะปรับ bitrate สักน้อยสักหน่อยเพราะมันค่อนข้างที่จะกระตุกนะในภาพว่าผมที่เล่นอยู่ตอนนี้
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ตอนนี้ไม่โคตรห้าว
The forest guides me.
Dominating! Shut down!
เนี่ยรอนะครับเนี่ยคิวเกินไปนะอาจจะฆ่าดวงได้แต่แต่ก็ตายเออ <laughs> มันจะหิวไปเพื่ออะไร
Hey, keep off the grass!
โอ้
An ally has been defeated.
แหลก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 โอ้โอ้
Enemy double kill!
โห
An ally has been defeated. Enemy double kill!